สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ทีมช่างมาทำงานค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะทีมช่างก่อนมาทำงานครึ่งวัน เช้านี้แดดแจ่มใสค่ะ ดูสิว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้
หนูได้มีได้หนูจะอาบน้ำด้วยนะ
หนูหนูเล่นดินทรายตากแดดลูกไม่เอา เดี๋ยวไปดูทีมช่างทางโน้นค่ะ ที่เขาก่ออิฐกัน มดแดงไฟ เอ้ย ไม่ใช่ มดแดง มดส้ม
เด็กเด็กน้อยบ่ฮู้โดนกัดเข้าไปแล้ว
เออ
โอ้โห
ดีแล้วละฆ่ามันแล้วอะโอ้ย กลัวเนาะหกหกค่ะ โลกโลกนะส้นนะ
ลุงจะหมอกกล้วยแท้ละคือ
อยากฝึกตกเนาะ ร่างไหนเนาะ
ยากยากกว่าให้ลุงแท้
ของยากๆเอาไว้ให้คนแก่นะ เกิดก่อนทำได้ <laughs> น้ำเบิดก็ไปเอาไหม เมื่อวานนี้ฝนตกครึ่งวัน ไอ้วันนี้อากาศแจ่มใสเนาะ
ย่านสบายดี
เออ กะบ่แน่บ่นอนเนาะมันอีมามันมาเลยนะ ตั้งเข้ามาเลยนะ งูเห่าค่ะ ทีมช่างมาตักน้ำไปผสม ปูนผสมทรายก่ออิฐเนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามันนอนขวางทางอยู่ ทางลงไปตักน้ำ นะคะ งูเห่าปวกค่ะนะคะ สัตว์มีพิษงูเห่า งูเห่างูจงอางงูเหลือม มีหมดค่ะ ช่วงนั้นหลวง เขาแจกเป็ดเนาะป้าบัวเอาเป็ดมาสิบตัวเขาแจกมาสิบตัวงูเหลือมค่ะกินวันละตัว หมากัดบ้างงูเหลือมกินบ้างเป็ดสิบตัวหมดเลยค่ะ เป็นคนชอบเลี้ยงเป็ดชอบกินไข่เป็ดแต่เลี้ยงเป็ดเวลาเราปล่อยธรรมชาติแล้วงูเหลือมมันได้กลิ่นยังไงก็ไม่รู้มันก็มาเลย
พี่โจหอพี่โจมาพี่โจก็เสีย โอ้ หลังหมดอีกแล้วครับ
ว่าทำไม บอกให้บอกให้อย่าไปผลักหลงเนี่ยถอยอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ผลักอะมันลงไปแล้วอะ
ใกล้กันเด้อฟันให้นะไม่หลุดแล้วโหขาขาดเลย ถ้าไม่หลุดได้ขาขาดเลย อันตราย
เมื่อวานนี้ฝนตกตั้งแต่ห้าโมงเช้าเนาะ
ครับ
ตก จริงตกจังทีมช่างกลับบ้านวันนี้ทีมช่างมาทำงานอีกแล้ว มาป่าไผ่กิมซุ่ง
หมดแล้วไม่ได้กินอีกแล้ว
นั่นเนาะก็เลืออยู่นะก่อบักใหญ่ปึ้งซึ่งพุ่นน่ะ <laughs> มันก็คือไผ่ป่านี่แหละเนาะแต่บ่มีน้ำเนาะ เนี่ยคล้ายกันนั่นแหละ เผาข้าวหลามก็ได้ เผาข้าวหลาม ตัดตัดไผ่กิมซุงเสร็จแล้วก็ไปปราบนู่นให้หน่อยเด้อ
ครับ
ปราบไอ้ หลังคาผักกูดนู่นน่ะ <laughs>
ออกนะ
ไม่ลื้อหรอก ดันให้มันตรงมันอะไรนี่แหละมันเยมันเซนะ
อ๋อมันเสีย
เออ
ดันคืน
แล้วก็เอาไผ่กิมซุงที่ต้นใหญ่ๆแล้วมันแก่ๆดันค้ำอะไรนี่เนี่ย อืม
เอาไม่ได้ลำเนี่ย อ่อนดีนะ
โอ้ยอ่อนขนาดนั้นไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไม่ได้เคี้ยวเนาะ
เคี้ยวมากินแล้ว
ฟอร์จูนน้อย ฟอร์จูนน้อยก็เป็นไข้ เป็นไข้อาทิตย์ละสามวัน ไปโรงเรียนเออสองอาทิตย์ละอาทิตย์สองอาทิตย์ไปหนึ่งวัน มันจะได้เรียนจบกับเขาไหมเนี่ยสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
ทำดีๆทำดีนักเรียนหันมาหันมาลูกหันมา
สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรนะ
หนูตู้ พุตุ้ง
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ตู้จริง
ชื่ออะไรพูดดีๆครับชินโชติลงโยธิน
จงดูจริง
น้องหนูชื่ออะไรนะ
น้องตัวเจ้าเก๊กกีตา
นามสกุลอะไร
เจ้าเก๊กกีตา
นามสกุลอะไร
เก๊กกีตาเราดูจริง
เออหนูพ่อหนูชื่ออะไร
ว่าเดี๋ยวตู้เจ๊ก
แม่ชื่ออะไร
ไม่ตู้เก๋
คุณตาชื่ออะไร
กะกลัวตู้ทำ
คุณยายชื่ออะไร
กุงตาตู้ตา
คุณลุงชื่ออะไร
กุงกุงตู้เดียว
หนูเอาพูดอีกทีนี้หนูชื่อเด็กชายอะไรนะ
ตาเดี๋ยวเดียว
เด็กชายชินโชติลงโยธิน
ตาเดี๋ยวเอาไปที่ลุงตาก่อนนะ
มาแล้วค่ะวันนี้มาเที่ยงวัน ฝนตกมาแล้วค่ะ ทีมช่างกำลังจะลาบเนื้ออ้าวหนีฝนหนีฝน ตรงโน้นน่ะ ตรงโน้นน่ะไม่ถูกฝนแต่ว่า นู่นน่ะ
แซ่บนะ
แซ่บ
อ้ำบอกเมนูอาหารหน่อยสิวันนี้
โอ้โห
ทีมงานช่าง
มีอะไรมั่ง ซาซิน
ซาซีน
อืม
อืม
ข้าวไข่เนี่ย
ผัดกะเพราไก่
บอกเลย
ผัดกะเพราไก่
เออ แกงอะไรเนี่ย
ไข่ลูกเขยลุงของลุงน้อย
แกงเจ้า
ผัดเผ็ดปลาหมึก
เผ็ดปลาหมึกด้วย
อืม
สารพัดครับ
ไอ้
กับข้าวน้ำพริกผักต้ม
ลาบก้อยซอยหางให้บอ
เอาเอาเอาไว้
อ่
ปลาปลา
ตรงนี้
า
ส้มก็มีครับปลาส้ม
ซอยห้าง
อืม
ผักต้ม
อืม
อืม
ซอยก้อยเนื้อ
พี่มีบักลิ้นไม้กลับ
อืม
โอ้โหแซ่บหลาย
เออมีเพกาด้วย
แอมกับผักแพรวนี่สุดยอด
เพกา โอ้เพกาบ่ฮู้เลี้ยงเขาเอิ้นบักลิ้นไหม
มักลิ้นไม้คือกันแน่
นี่
มาเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องทั้งภาคอีสานก็กินก้อยเนี่ยน้ำกัน
โอ้
นั่นนะ
เนี่ยมีผักแพ้วกลับอีกโอ้
ผักแก้วก็มี
ย
พี่น้องบ้านเดียวกันนะคนจังหวัดหยังเอ้า
เออมีหลายอย่างอยู่หม่อง
จังหวัดหยังจังหวัดหยังเจ้าอ่ะ
ยังแซ่บเลย
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้อันพี่น้องบุรีรัมย์มาเด้อเอิ้นแม่
เออ
กินก้อยเนี่ยเด้อบ่เนี่ยย่ำมือเว้นน่ะเฮ็ดงานแล้วแล้ว
กัน กับพี่น้องกับพ่อฟอร์จุนนะนะเป็นพี่น้องกันว้านะ
อืม
พ่อฟอร์จุนกับบุรีรัมย์มาลำไปมาดอ่ะ
เรารับไปมา
แต่เขาอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่
ครับใหญ่รับไปมาก็เยอะ
เออนั่นน่ะพ่อฟอร์จุนน่ะนะลำไปมาดอ่ะ
ไอ้ฝนกินได้เหรอ
กินได้กินได้
กลัวเปล่า
พี่น้องรับไปมาก็เต็มบ้าน
ผมกินไม่ได้
อืมอืมตักใส่คำใหญ่ๆโอ้ย
โอ้ยเพียตับหวาน
ตับว่าเออกลับบ้าน <laughs> ตักใส่คำใหญ่ๆเด้อมันอีบ่บดนะ
อืม
คั่วอยู่พี่อีกแม่กระทะนึง
ไอ้ฝนกินไม่ได้ ไอ้ฝนไม่กินดิบ
คั่วก็มีค่ะ เนื้อ
ตายไปเก็บผักชีก่อนมาใช้ไหม
อัน
มาตะไคร้หลัง
เขาเรียกอะไรเนี่ย ลาบตอนหรือซอยห่างเนาะ คั่วก่อน
อ้าวเรื่องแล้วมาเรื่องแล้วเจอไอ้ฝนใหม่เนี่ย
คั่วใส่น้ำมันนิดนึง
เจอฝนใหม่อะมาเรื่องแล้วเนี่ย
ลาบคั่วไม่ต้องให้สุกมากมันจะแข็ง
ฟอร์จูน
อืม อืม
ชื่อจริงคือเจ้าของสวนน่ะชื่อแม่โชติเนี่ย
อืม
ไอ้ฟอร์จูน
อืมฟอร์จูน
เด็กเดี๋ยวนี้มันเรียกยากนะชื่อตั้งชื่ออะโดยชื่อเตี๋ยชื่อเนทันนะครับ อย่างที่มันยากๆอ่ะ
หลานใครล่ะอะไรนะบุกลินน่ะ
นั่นแหละ
บุกลินน่ะหลานใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอไม่ใช่เหลิงกระพงเหรอ
มันเรื่องกระพงครับแต่ไม่รู้หลังใคร
บุกลินวะนะ
ชื่อแต่ละคนเนี่ยมีแต่เรียกยาก
มาจ้ามากินข้าวน้ำกันลาบเนื้อ อืม อืม อ้าวพอแล้ว พอแต่สะดุ้งสะดุ้ง สุกมากมันแข็งไม่อร่อยค่ะ วันนี้ฝนตกตอนเที่ยงค่ะแต่ทีมงานช่างไม่กลับวันนี้ วันนี้สู้ รวมแล้วก็เป็นห้าวันครึ่งค่ะ เสียงน้ำโจ๊กโจกโจกเลยน้ำน้ำตก อันนี้เผาได้เลยเนาะตาเนาะแถวเนี้ยมันไม่มีต้นอะไร เอาอย่าไปพุ้นติ เกียงน้ำตก เอ๊ะป่านี้เวลาน้ำมันไล่มาสนิมบ่ทวนน้ำขึ้นไปอยู่คุณพุ่นตี ฮะ มันบ่บะบ่บะอยู่พุ่นตีมันไปบ่ได้ตี <laughs> โอ้ย <laughs> วันนี้ฝนตกหกพลังหนุ่มไม่กลับบ้าน ไม่กลัวหนาว สู้ ก่อนนี้ออกบ่เขาให้เอาออกบ่ ตี อ้าว อากาศมันเย็นเนาะมันเนี่ย เย็นเย็นเอ๊ะเมื่อนั้นคือคือห้ามสองคนก็เมื่อนี้คือคนเดียวอ่ะ อ้าวคือเปลี่ยนไปแล้วฮะเมื่อนั้นคือสองคนวะ <laughs> มื่อนี้ฝันไม้ใหญ่เลยนะพ่นนะเอ้าได้มีดใหญ่ระวังเด้อ <laughs> เจ็บมือ ระวังแล้วแต่ว่ามันจะลื่นจะยั่งนะเพราะว่ามันลื่น ไม้ฝนตกมันลื่น เอาไว้สามกอ อนาคตกอบักใหญ่เลยนะเนี่ย ไม้ก็จะแบบ แก่ อันไหนที่มันแก่และเล็กๆก็ไม่สวยก็ฟันทิ้งไป วันหน้า ข้างหน้า